นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะเอามือลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่าวันนี้นะคะ มาพบเจอกับคุณทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาอะไรลูก ภาษาไทย จากคาบที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่อะไรนะที่มียอยักษ์แม่อะไรลูก แม่เกย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด วันนี้เราก็ยังอยู่ในมาตราตัวสะกดเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเรียนในมาตราเกิลคือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มสี สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวขึ้นมานะคะเด็กๆ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะ เปิดขึ้นมาจะเป็นหน้านี้นะคะ ใครยังไม่เจอ ใครเจอแล้วยกมือ เจอยังคะ ใครเจอรูปคิ้วรูปกลมๆสีเขียวแล้วยกมือสูงๆ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ บางคนก็ยังหาไม่เจอเนาะ อ่ะ เอามือลงได้ค่ะ ที่เหลือนะคะ เจอแล้วนะ เจอทุกคนแล้วนะ ให้นักเรียนดูที่หน้านี้นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมดูของตัวเองก็ได้นะ แล้วดูไปพร้อมกับคุณครูเนาะ อ่ะ เขาบอกว่ามาตราเกิลสะกดตามครูทิพย์ก่อนนะคะ ขอเอียวอเขียว
ขอเอียวอเขียว
คออีวอคิวไม่โทคิว
คออีวอคิวไม้โทคิ้ว
อ่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสองคำนี้มีอะไรที่เหมือนกัน
วอแหว
วอแหวน วอแหวนอยู่หลังสุดเขาเรียกอะไรนะ
น ตัวสะกด
ตัวสะกด อ่ะ มาดูกรอบสีฟ้าพร้อมๆกันนะคะ กรอบสีฟ้าบอกว่าคำว่าเขียวพยัญชนะต้นของคำว่าเขียวคือตัวอะไรคะ
ขอไข่
ตัวอะไรลูก ขอไข่ สระคือสระอะไรเอ่ย
เอี
สระเอีย
ย
แล้วก็มีอะไรเป็นตัวสะกดนะ
วอแหว
วอแหวน
น
อ่ะ มาสะกดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ ขอเอียวอเขียว
ขอเอียวอเขียว
อ่ะ คำที่สองคำว่าอะไรนะ
คิ้ว
คิ้ว พยัญชนะต้นของคำว่าคิ้วคือตัวอะไรลูก
คอควาย
คอควาย สระคือสระอะไรคะ สระอี นั่นเองนะคะ มีตัวสะกดเหมือนกันคือตัววอ
แหว
วอแหวน อ่ะ มีวรรณยุกต์มาด้วยคือไม้อะไรเอ่ย
ไม้โท
ไม้โท เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คออีวอคิวไม้โทคิว
คอ อีวอคิวไม้โทคิ้ว
อ่ะเด็กๆดูในกรอบสีเขียวด้านล่างนะคะเขาบอกว่าคำว่าเขียวและคำว่าคิ้ว มีส่วนที่เหมือนกันคือตัววอ วอแหวน เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ อ่ะเขาบอกว่า มาตราแม่เกิลมาตราเกิลหรือแม่เกิลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเช่นคำว่าหิวคำว่าเร็วคำว่าหนาวคำว่าเขียวใช่ไหมคะดังตัวอย่างข้างล่างใช่ไหมเด็กๆเห็นไหมลูก มันจะมีอะไรที่เหมือนกันคะ มีอะไรลูกที่เหมือนกัน วอแหวนที่เหมือนกันอ่ะเปิดไปหน้าต่อไปพร้อมๆกันนะคะ มาดู หน้าร้อยหกสิบสองค่ะเด็กๆเปิดไปเจอหรือยัง เจอแล้วนะคะในกรอบสีเขียวกรอบนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตราโกเหมือนเดิมนะคะเด็กๆสะกดตามคุณครูนะ หาว
หาว
สะกดว่า
สะกดว่า
หออาวอหาว
หออาวอหาว
เลี้ยว
เลี้ยว
สะกดว่า
สะกดว่า
ลอเอียวอเลี้ยวไม้โทเลี้ยว
ลอเอียวอเลี้ยวไม้โทเลี้ยว
เหลว
เหลว
สะกดว่า
สะกดว่า
หอลอเอวอเหลว
หอลอเอวอเหลว
เปรี้ยว
เปรี้ยว
สะกดว่า
สะกดว่า
ปรอเอียวอเปรียวไม้โทเปรี้ยว
ปรอเอียวอเปรี้ยวไม้โทเปรี้ยว
อ่ะต่อไปเป็นกิจกรรมในกรอบสีอะไรเด็กๆสีส้มนะคะในกรอบด้านล่างให้นักเรียนฝึกอ่านคำอ่ะตามครูทิพย์ก่อนนะคะ เก้า เดียว อ่ะเด็กๆอ่านตามครูทิพย์อีกหนึ่งรอบนะคะเก้า
เก้า
เดียว
เดียว
ปิว
ปิว
ดาว
ดาว
ข้าว
ข้าว
ริ้ว
ริ้ว
แล้ว
แล้ว
เกี๊ยว
เหนียว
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 เหมียว
เหนียว
มะพร้าว
มะพร้าว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
พี่สาว
พี่สาว
ไฟเขียว
ไฟ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ผิวขาว
ผิวขาว
แวววาว
แวววาว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เกลี้ยวกราด
เกลี้ยวกราด
เอาใหม่นะคะเด็กๆ เกลียวกราว
เกลียวกราว
ข่าวคราว
ข่าวคราว
เคียวเกี่ยวข้าว
เคียวเกี่ยวข้าว
มะนาวเปรี้ยว
มะนาวเปรี้ยว
แววเขียวแห้ว
แววเขียวแห้ว
แต้วหาวแล้ว
แต้วหาวแล้ว
คำในกรอบนี้นะคะ การบ้านก็คือครูทิพย์จะให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านที่บ้านด้วยเข้าใจไหมคะ อ่ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะมาดูข้อที่สอง แบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่มีอะไรเป็นตัวสะกดลูก วอแหวนอ่ะมาดูไปแต่ละแถวดูแถวแรกพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะ คำแรกสะกดพร้อมกันก่อนนะวออะไรลูกวออีวอวิวมีวอแหวนสะกดไหมคะ มีให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้ไปเลยนะคะขีดเป็นคำไปเลย อ่ะเสร็จไหมคะทำได้ไหม โอเค อ่ะคำที่สองสะกดพร้อมกันลูกวออานอวันคำว่าวันมีวอแหวนสะกดไหมลูกมีไหมคะไม่มีอ่ะคำที่สามอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะนออัวดอนวด
นออัวดอนวด
มีวอแหวนสะกดไหมลูก ไม่มี อ่ะแถวที่สองคำที่หนึ่ง สะกดพร้อมกันนะคะบออัวบัว
บออัวบัว
มีวอแหวนสะกดไหมคะ ไม่มีเพราะวอแหวนตรงนี้เป็นสระอะไรลูกสระอัวเราขีดเส้นคำนี้ไหม ขีดไหมลูกไม่ขีดอ่ะคำที่สองของแถวที่สองสะกดพร้อมกันค่ะขอวออา ขวา คำว่าขวามีตัวสะกดไหมลูก มีไหม มีไหม ไม่มี ต่อไปคำที่สามสอเอียวอเสียวไม้โทเสียว มีไหมคะ มี ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าเสียวนะคะ ต่อไปบรรทัดที่ ที่อะไรลูก ที่สามคำที่หนึ่งนะคะสะกดตามอุทิศนะ วอเอียนอเวียน
วอเอีย นอเรียน
มีนะวอแหวนเป็นตัวสะกดไหมลูก
ไม่
แต่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดแทน
นอ
นอหนู เราต้องขีดเส้นไหมคำนี้ ไม่ต้อง อ่ะคำต่อไป หอวอแอนอแหวน
หอวอแอนอแหวน
คำนี้ก็มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดเหมือนกัน นอหนูใช่ไหมคะ ต้องขีดเส้นคำนี้ไหมลูก ไม่ ต่อไปคำที่สามวออาวอวาวไม่โทวาว
วออาวอวาวไม้โทวาว
คำนี้มีตัวสะกดไหมลูก มีวอแหวนเป็นตัวสะกดคำว่าว้าวนักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าว้าวนะคะอ่ะแถวสุดท้าย สะกดพร้อมกันนะเด็กๆหอวออีหวี
หอวออีหวี
มีตัวสะกดไหมคะคำว่าหวีมีไหมลูก ไม่มีก็ไม่ต้องขีดใช่ไหมคะ ต่อไป นอแอวอแนว
นอแอวอแนว
คำว่าแนวมีตัวสะกดไหม มีคือตัวอะไรลูก วอแหวนขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะ อ่ะคำสุดท้าย สะกดพร้อมกันนะคะ หออัว หัว คำว่าหัวมีวอแหวนสะกดไหม ไม่มีแต่วอแหวนตัวนี้เป็นสระอัวเก่งมาก อ่ะต่อไปเรามาทำข้อที่สามใช่ไหมคะ อ่ะตัวนี้ก็ให้รูปอะไรมา ไก่แล้วก็แหวนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเติมคำใช่ไหมอ่ะอ่านตามอุทิศก่อนแล้วเราค่อยมาเขียนพร้อมกันนะคะ มันแก้ว
มันแก้ว
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ผิวหนัง
ผิวหนัง
ลมหนาว
ลมหนาว
กลมเกลียว
กลมเกลียว
อ่ะเรามาเขียนพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่ลูก
ข้อที่
ข้อที่สามมองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม อ่ะ มันแก้วใช่ไหมคะ มออานอ มัน กอแอวอ แก้ว มันแก้ว คำที่สองคำว่า ข้าวโพดใช่ไหมคะ ขออาวอขาวไม้โท ข้าว พอโอดอ โพด ข้าวโพด คำที่สามคำว่าอะไรนะ ขอขึ้นที่อุทิพาอ่านไปเมื่อกี้ คำว่าอะไรลูก
ผิวหนัง
ผิวหนังสะกดพร้อมกันนะคะ ขออีวอผิวหอ นออางอ หนังผิวหนัง ต่อไปมีหีบด้วยอะไรนะลมอะไรนะ
ลมหนาว
ลมหนาว ลอโอมอ ลม หอ นอ อาวอ หนาวอ่านว่าลม หนาว ต่อไปข้อสุดท้ายกลมอะไรลูก กลมอะไรนะ กลม เกลียวใช่ไหมคะ ก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นึงนะลูกนะกลมเกลียวกอ ลอเอีย วอ เกลียวกลมเกลียวอ่ะเรามาอ่านกันอีกรอบนะคะเด็กๆมันแก้ว
มันแก้ว
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ผิวหนัง
ผิวหนัง
ลมหนาว
ลมหนาว
กลมเกลียว
กลมเกลียว
อ่ะเสร็จยังคะเด็กๆเสร็จไหมคะ เสร็จแล้วเราเปิดไปที่ หน้าต่อไปข้อที่เท่าไหร่ลูก
ข้อ
ข้อที่สี่ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกิลจากภาพแล้วฝึกอ่าน รูปแรกคือรูปอะไร
ดาบ
ดาวรูปที่สองคือ แมวรูปที่สามคือ
แก้ว
แก้วรูปที่สี่คือ เขาชี้ใส่อะไร นิ้วใช่ไหมคะรูปที่ห้าคือ
ข้าว
ข้าวเหนียวเก่งมากอ่ะเรามาเขียนพร้อมๆกันนะคะ
เขียนไปแล้ว
อ่ะรอเพื่อนก่อนนะลูกนะอ่ะเรามาสะกดพร้อมๆกันรูปที่หนึ่งอันนี้ข้อที่เท่าไหร่นะ
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่ คำแรกคำว่าอะไรนะลูก
ดาว
คำว่า ดาว สะกดยังไงดาว
ดอ
ดอ อาวอ ดาวคำที่สองคำว่าอะไรลูกคำที่สอง
แม
แมวสะกดยังไงแมว มอแอวอ แมวรูปที่สามรูป แก้ว กอ กอแอวอแก้วไม้โท แก้วรูปที่ สี่รูปอะไรคะที่เขาชี้ใส่ รูปอะไรลูก นิ้ว นออีวอนิวไม้โท นิ้ว รูปที่
สี่
รูปที่อะไรรูปที่ห้ารูปที่ห้าเขาชี้ใส่อะไรในกล่อง ข้าวเหนียว ข้าว ขออาวอขาวไม้โท ข้าว หอ นอเอีย วอ เหนียว ข้าวเหนียวอ่ะฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนแล้วฝึกอ่านใช่ไหมคะดออาวอดาว
ดอ อาวอดาว
ดาว
ดาว
มอแอวอแมว
มอแอวอแมว
แมว
แมว
กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว
กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว
แก้ว
แก้ว
นออีวอนิวไม้โทนิ้ว
นออีวอนิวไม้โทนิ้ว
นิ้ว
นิ้ว
ขออาวอขาวไม้โทข้าว
ขออาวอขาวไม้โทข้าว
หอนอเอียวอเหนียว
หอนอเอียวอเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ให้สวยงาม เหมือนเดิมคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดอ่ะอ่านตามคลิปก่อนนะคะคำแรก แก้วร้าว
แก้วร้าว
หิวข้าว
หิวข้าว
แมวเหมียว
แมวเหมียว
เขี้ยวยาว
เขี้ยวยาว
อ่ะครูทิพย์จะให้เด็กๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแต่ก่อนที่เราจะไปคัดเราจะมาสรุปในข้อที่เท่าไหร่ลูก ข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่หกในเรื่องมาตราแม่อ่ามาตราเกิลหรือแม่เกิลใช่ไหมคะเขาบอกว่าคำในมาตราเกิลมีคำใดเป็นตัวสะกดลูก วอแหวนแล้วเขาก็ยกตัวอย่างมาสองคำใช่ไหมคะอ่ะครูทิพย์จะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ข้อที่หกเขาจะมีวงกลมให้มาใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีวงกลมข้างในใช่ไหมคะที่เขาถามว่า อ่าคำในมาตราเกิลมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะ วอแหวนมีวอแหวนเป็นตัวสะกดตัวอย่างค่ะคำที่หนึ่งคำว่าอะไรดี
แม
แม
ว
ว อ่าแมว มอแอวอแมวอ่ะอีกหนึ่งคำคำที่สองคำว่าอะไรลูก
ดาว
ดาวสะกดพร้อมกัน
ดา
ดออาวอ ดาวอ่ะทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในมาตราอะไรลูก มาตราเกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดใครเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเอามาส่งคุณครูนะคะใครยังไม่เสร็จลงมือทำแล้วพบกันใหม่ค่ะ